สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเรื่องดีๆ เริ่มที่บ้านของการเคหะแห่งชาติค่ะ ดิฉันแอมเวจิดาภาอาริธาน คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคุ้นนะคะ ว่าพื้นที่ที่อยู่เหมือนมาแล้วใช่เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการบ้านเอื้ออาทรวังหว้า ครั้งที่แล้วเซอร์ไพรส์มาก มีหลากหลายจุดไฮไลท์ที่อยากจะนำเสนอ ครั้งนี้นะคะ ขอมาเก็บตกอีก1 EP ค่ะ วันนี้นะคะวังหว้าจะนำเสนออะไรน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวตามแอมเวมาพร้อมกันเลยค่ะ
ครัวจิตอาสาเขา
วันนี้น้ำพริกกะปิ
จริงเหรอ
ครับผม
ของแม่
แม่แต๋ว
แต๋วเลยใช่ไหมเขาบอกว่าอร่อยเลยนะ
ใช่ครับ ใช่แม่ครัวอันดับหนึ่งเลยครับ
แม่ครัวอันดับหนึ่งของประเทศไทย 76 จังหวัดทั่วประเทศต้องมากินของแม่แต๋ว
ใช่ครับใช่เลย
โอ้โหไม่ธรรมดาเลย
นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ตรงเรียกว่าจุดทำน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
นี่ครับตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของชุมชนเลย
อืม
ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าน้ำหมักชีวภาพเนี่ยทำมาจากขยะอินทรีย์ประเภทเปลือกผลไม้
ล้วนๆนะ
ล้วนๆ
อืม
ตรงนี้นำไปใช้ทั้งชุมชนเลย
โอ้โห
นะครับ
เรียกได้ว่าก็ถ้าบ้านไหนมีเปลือกผลไม้เรามาไว้จากจุดนี้แล้วก็มาแยกแยกแยกแล้วก็มาทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลัวไม่เห็นภาพเดี๋ยววันนี้
ใช่ มาแยก ใช่ครับ เราพาจะดูของจริงเลยในโรงเราครับตรงนี้
จัดไปพี่เน่งอยากดูเหมือนกันมาเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ว้าวนี่ทำกันแบบนี้เลยโอ้มีตัวเลขเขียนชัดเจน
นี่เลยครับ นี่เราจะขอแนะนำก่อนนะครับนี่คือพี่ซิม
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ก็เป็นพี่ซิมคอยดูแลเรื่องน้ำหมักชีวภาพโดยตรงเลยนะครับ
อืม
เรียกว่าเจ้าแม่น้ำหมัก
โอ้โหนี่เปิดมารู้เลยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรชัดเจนมาก
นี่แหละครับ ใช่
อ๋อมีการเขียนบันทึกเรียบร้อยด้วย
นี่ครับ ใช่ เนี่ยอย่างที่ เนาะของที่เราหมักอยู่นี้จะเป็นพวกเปลือกผลไม้ล้วนๆ
ค่ะ
เพราะต้องบอกก่อนว่าทำไมมันแตกต่างจากทำไมไม่เอาผักมาหมัก
อืมทำไมพี่เหน่ง
ผักมันเหม็น
อ๋อ
ถ้ามีผักปนเข้าไปเมื่อไหร่กลิ่นจะเหม็นทันทีชาวบ้านจะไม่ชอบไปใช้ เราก็เลยปรับปรุงมาเป็นเปลือกผลไม้
อืม และน้ำทราบมาว่าจะเน้นเปลือกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว
รสเปรี้ยวจะดีที่สุด
ใช่ไหมคะในการใช้
ใช่เขามีความเป็นกรดในตัว
อ่าได้เลยค่ะ
ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปซิมลองเปิดให้ดูนะครับ
ได้เลย
นะ
งวดนี้หรือเปล่านะหมายเลขนี้
นี่ครับเปิดมาสมบูรณ์จะต้องมีฝ้ารอยแบบนี้ฝ้านี่คือตระกูลยีสต์เขาที่ลอยขึ้นมา
อ๋อ อืม
เหมือนเราบ่มไวน์เลยบ่มไวน์ปุ๊บก็จะมีพวกตระกูลยีสต์เนี่ยลอยขึ้นมานะครับอันนี้คือสมบูรณ์สวยมากหอมด้วย
อืม ใช่ใช่คือเปิดมาปุ๊บรู้เลย
หอม ใช่
ว่าพร้อมใช้งานเราใช้การหมักนานไหม
จริงๆอ่ะการหมักเนี่ยถ้าหมัก2 เดือนเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ทั่วไปเลย
ค่ะ
แต่เราที่เนี่ยเราหมักอย่างน้อย8 เดือนขึ้นไปเพื่อให้เป็นหัวเชื้อให้มีตัวจุลินทรีย์มันครบที่จะเป็นหัวเชื้อได้
อ๋อ
ที่นี่จะเป็นหัวเชื้อทุกถังครับ
อ๋อ เท่ากับว่านี่คือหัวเชื้อในการนำไปใช้
ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราหมักครบตามกำหนดก็จะใส่เป็นบรรจุภัณฑ์ขวด
ใช่
ที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ถูกไหมคะพี่เหน่ง
ใช่ที่เบอร์ศูนย์ครับผม
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะคุณผู้ชมเชื่อว่าวันนี้นะคะใครหลายๆคนคงอยากรู้แหละว่ากว่าจะมาเป็นน้ำหมักที่เรานำมาใช้หรือว่าที่เราเห็นตามขวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะตามโครงการหรือตามที่อื่นเนี่ยจุดเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้แต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ถ้าที่โครงการบ้านเอื้ออาทรระยองวังหว้าเราจะใช้ระยะเวลาตรงนี้8
ครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
เดือนในการหมัก
ใช่แต่ละที่สูตรจะไม่เหมือนกัน
โอเค
สูตรบ้านเอื้อจะเป็นแบบนี้8 เดือน
แบบนี้เลยนะโอเคค่ะเดี๋ยวให้ฟิล์มปิดได้เลย
ครับ ครับ
เอาแหละนี่คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ใช่ไหมคะพี่เหน่งแล้วอื่นๆเพิ่มเติมมีอะไรบ้างในโซนนี้
ใช่ครับ จะมีโรงเลี้ยงไส้เดือน
อ๋อโรงเรียนไส้เดือนด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปโรงเรียนไส้เดือนขอบคุณนะคะเดี๋ยวบ๊ายบายคนดูแลน้ำหมักกันก่อนไป โรงเรียนไส้เดือน และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาอยู่กันที่โรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนค่ะเรียกได้ว่าน่ารักมากเลย นี่ดูสิ
ครับอันนี้จะเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ AF นะครับ
พี่เหน่งจับน้องไม่อ่อนโยนเลยเอาใหม่ค่ะจับใหม่หวานๆนี่ตะมูตะมี
นี่นะครับ
น่ารักมากเลย
นะ สายพันธุ์ AF นะครับที่เราเลี้ยงที่นี่นะครับเลี้ยงเพื่อเอามูลไปใช้แล้วก็นำไปจำหน่ายนะครับ
อ๋อ อ๋อตัวโตมากเลยคือเราจะมีหลายสายพันธุ์เหรอคะพี่เหน่ง
ตัวนี้ สายพันธุ์เดียวจริงๆที่เลี้ยงเนี่ยก็จะมีหลายสายพันธุ์แต่สายพันธุ์นี้จะนิยมเลี้ยงเยอะและแข็งแรงที่สุดนะครับ
ค่ะ โหเยอะมากๆแล้วเวลาเราเลี้ยงไปอะค่ะเราได้นำน้องไส้เดือนไปดูแลส่วนไหนของชุมชนไม่เช่นพรวนดินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ไม่ใช่ไส้เดือนจะอยู่ในนี้ตลอดเลยแต่ว่าเราจะเอามูลเขาอย่างเดียวไปเป็นปุ๋ยในชุมชน
อ๋อเหรอ ก็คือมูลของเขาเป็นประโยชน์
เหลือจำหน่ายใช่ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ยสามารถใช้ปุ๋ยฟรีทุกอย่าง
ก็คือจากมูลไส้เดือนค่ะพี่ชัดเจน
แอมเชื่อไหมน้องแอม นี่ขายตันละ40,000 บาทนะครับ
มูลไส้เดือน
มูลไส้เดือนนะครับ
ทีมงานไปเอาไปทั้งอันเลย เร็ว
ตันละ40,000 บาทแต่ถ้าท้องตลาดเขาขายกิโลเท่าไหร่นะ
โลใช่ 70 ถึง
70 บาท
80
จริงไหมเนี่ยโอ้โหมูลค่ามี
ตัวไส้เดือนเนี่ยผมบอกก่อนนะเมื่อประมาณ11 ปีที่แล้วเนี่ยโลละ4,000ตัวเดียว
อ๋อเหรอคะ
ครับ ตอนนี้เริ่มถูกลงมาแล้วเนื่องจากว่าคนเลี้ยงเยอะ เนาะ
เขาเรียกว่าตลาดเริ่มมี
ก็ยังเหลือโลละ 1,000 กว่าบาทอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังมีมูลค่าอยู่นะ
ใช่ยังมีมูลค่าอยู่
ก็เลี้ยงแต่ตัวแบบไซส์โตมากเลยนะพี่เหน่งพี่ชัดเจน
ใช่กันหนึ่งกระบังก็จะมีทุกไซส์เพราะไส้เดือนเนี่ยเขาจะขยายพันธุ์เขาตลอด
อืม
เนาะ ไส้เดือนหนึ่งตัวก็จะมีสองสายสองเพศเขาเรียกว่าสองเพศ
ค่ะ
แต่ตัวเดียวผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าสองมีสองเพศแล้วออกไข่ไม่ได้นะครับอย่างน้อยต้องมีสองตัว
อืม
สองตัวนะครับ
ให้เขาได้แบบผสมพันธุ์ต่อยอด
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็นำเรื่องของมูลเขาไปใช้ประโยชน์
ใช่
แล้วก็คนในชุมชนสามารถใช้ได้ฟรี
ฟรี
นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่ลดเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
ให้กับคนในชุมชนนะคะเพราะว่าเราเองก็จริงๆแล้วเราก็อยากช่วยเหลือเนาะคนในชุมชนให้อยู่ดี
ครับ
มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตเรียกว่าไม่ถึงกับ ฟู่ฟ้าแต่ก็ไม่อัตคัด
ใช่ ใช่ครับ
นี่คือแนวทาง
คืออย่างนี้นะน้องแอนนะคือสมัยก่อนเนี่ยเนาะสมัยก่อนเนี่ยจุดประสงค์หลักของเราคือว่าเอาไส้เดือนสายพันธุ์เนี่ยมากำจัดขยะ
จ๋า
ประเภทเปลือกผักเปลือกผลไม้
อืม อ๋อ
ก็ซึ่งก็สามารถช่วยลดขยะได้ในชุมชนได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ200-300 กิโลกรัมเหมือนกัน
ใช่
อ
นะครับแต่พือเราเลี้ยงไปเลี้ยงมามันตอบโจทย์เราได้ดีมากเลย
ม อืมอืม
ถือเป็นพระเอกให้กับชุมชนเลยคือตัวนี้สามาร้ถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเลยดีมากเลย
โอ โอ้น่าสนใจจริงๆนะคะวันนี้ก็ได้มาเรียกว่าบุกโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนของที่ชุมชนโครงการบ้านเอื้ออาทรระยองหวังว่าว้าวจริงๆนะ
ครับ
เดี๋ยวยังมีอีกข้างหน้า
ยังมีอีกครับ
แอมตั้งนั่งรถมาเห็นเลยข้างหน้าเป็นอะไรคะพี่เหน่ง
ข้างหน้าจะเป็นเขาเรียกว่าตัวเพิ่มมูลค่าขยะรีไซเคิล
อืม
ใช่ เรื่องนวัตกรรมต่างๆจะอยู่ด้านหน้าหมดเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะส่งท้ายกันแล้วกันเพราะว่าที่ชุมชนจากใจเลยนะตอนเดียวจากใจนี่แทบจะไม่พอแอมคิดว่าที่เราคุยกันวันนี้อาจจะได้ถึง10
นะครับ ครับ
EP และตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่เน่ง
ที่นี่เรียกว่าโรงทำปุ๋ยชีวภาพ
ว้าวนี่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าที่จริงแล้วนะคะหลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยพวกเปลือกทุเรียนเอ่ยพวกเศษต่างๆใบไม้เราสามารถนำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
ครับ ครับ เปลือกผลไม้กิ่งไม้ใบไม้ทุกอย่างเลยที่เป็นอินทรีย์พวกนี้เราสามารถนำมาทำปุ๋ยได้หมดเลย
ค่ะ น่าสนใจมากๆโอ้โหน่าสนใจจริงๆคุณผู้ชมเพราะว่าที่แอมอยู่ตรงเนี้ยกับพี่เหน่งแล้วก็นี่พี่ชัดเจนคนดีคนเดิมนะคะแล้วก็อีกคนนึงคือ
สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย ครับ นี่คือพี่ชัดเจนนะครับ อันนี้คือลุงทอง
ลุงทองเขาบอกว่าลุงทองเนี่ยมือบดเลย
มือบ
บดอะไรคะ
ดกิ่งไม้ครับเนี่ยกิ่งไม้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยหมด่เลยนะครับ
อ๋อโอเคโอเค นี ซึ่งในการทำพี่เหน่งที่จริงขั้นตอนการทำโรง ทำปุ๋ยชีวภาพเราต้องทำอะไรยังไงคะ
ตรงนี้ง่ายมากเลยครับไม่มีอะไรเลยแค่เอากิ่งไม้หรือวัชพืชเนี่ยโรยไว้ชั้นหนึ่งขี้วัวโรยทับหว่านให้เหมือนปุ๋ยแล้วก็น้ำลดแค่นั้นเองครับทับไปเรื่อยๆไม่ต้องพลิกกลับ
อืม ค่ะ ง่ายๆง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ให้เขาแบบเกิดการอย่างนี้ใช่ไหมคะทับถมกัน
ใช่ครับ ทับถมกันไปแล้วรอเวลา
จนกลายเป็น
เขาบ่มปลากลายเป็นปุ๋ย นะครับเนี่ย
ซึ่งวันนี้เราก็ได้เห็นการทำนี่เป็นโรงเลยนะมีหลายพื้นที่ประมาณ4อย่างในการทำ
นี่ครับ ครับ ก็จะมีพี่ชัดเจนเป็นคนดูแลนะครับตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีเป็นคุณลุงทองใช่ไหมมือบด
ใช่มือบดนะครับจะบดกิ่งไม้
นี่ บดกิ่งไม้เลยนะคะนี่
น้องแอมอยากรู้ไหม
จ๋า
ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรตรงนี้ใช่ไหมครับ
ยังไงคะพี่ชัดเจน
คือมันเกิดสมัยก่อนมันเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งคนในชุมชนใช่ไหมครับบ้านหลังนี้ตากผ้าบ้านหลังนี้เผาขยะเผาใบหญ้าใบไม้
อ๋อ อ๋อ
เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน
อ๋อ
และคราวนี้เราคณะกรรมการชุมชนก็เลยประชุมกันเอ๊ะจะทำอย่างไรดีไม่ให้เกิดการเผา ก็เลยทำปุ๋ยหมักขึ้นมา
อืม ค่ะ
ให้ชาวบ้านเขาคัดแยกขยะออกมานะครับ
อื ม
แล้วไม่มีเผาในเมื่อเขาคัดแยกออกมาปั๊บเราทำจะมีจิตอาสาอีกกลุ่มหนึ่งมาทำปุ๋ยหมัก
อื
นะครับเขาสามารถช้อนเอาไปใช้ฟรีได้เลย
ม ค่ะ
เอาไปใช้ฟรีได้เลยครับเห็นไหมครับเราตอบแทนเขาอีก เหลือจากการใช้เราเอาไปขายอีกนะท่านประธานเราขายได้กิโลเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ถ้าไม่ร่อนตันละ4,000ถ้าร่อนตันละ6,000
ค่ะ ก็คือถ้ายิ่งสวยมูลค่าจะเยอะขึ้น
ยิ่งสวย ใช่
เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับปุ๋ย
ระหว่าง
นี้นะครับ
หน้าตาเป็นยังไงนะอันนี้พี่ชัดเจนจะยกมาให้เราดู
นี่เดี๋ยวเราจะมีเครื่องร่อนตรงนู้นด้วยเครื่อง
อันนี้ไม่ใช่ดินนะ
ไหนร่อนยังไงร่อน
ร่อนมูล ร่อนไปทางนู้นเลยครับ
อ๋อร่อนไปทางนู้นเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูก่อนนี่
นี่ครับ
คุณผู้ชม
นี่ไม่ใช่ดินเลยนะครับ
อันนี้ถือว่าสวยไหม
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยแล้ว
สวยแต่ว่าก็ยังมีแบบเศษใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มีเศษอยู่
อ๋อ
ที่เราต้องไปร่อนหรือเศษใหญ่ๆออก เวลาไปบรรจุภัณฑ์ปุ๊บมันจะสวย
มันจะได้เพิ่มมูลค่าด้วย
ใช่เพิ่มมูลค่า
สวยมากเลยดูครับ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
นี่คือปุ๋ย 100%ไม่มีการผสมของดินแม้แต่ก้อนเดียว
ครับ มันเห็นไหมครับมันจะมี
เกิด จากการย่อยของวัชพืชทั้งหมด
เป็นขี้ของไส้เดือนมั่งเป็นขี้ของอะไร
แต่มันสวยมากเลยนะ
ใช่
ต่างๆตรงนี้สวยมากเลยครับนี่
มันเหมือนแบบดินเลยอ่ะ ได้เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เหน่งแล้วก็พี่เจนคะอยากไปดูจุดร่อน
ลุงทองขอกระมังหนึ่งมาร่อนหน่อย
นี่ลุงทองบอกกำลังหาเดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการร่อนนะคะแล้วก็การบดไอ
ครับ
เดี๋ยวจะให้น้องแอ
ตัวใบไม้
บดกิ่งไม้ครับ
มร่อนให้ดู
เดี๋ยวใครร่อนนะคะ
น้องแอมร่อน
ให้แอมร่อนอ่ะร่อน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 
ต้องให้ผมช่วยร่อนหรือเปล่าครับ
ร่อนด้วยค่ะพี่ยืนทำไมล่ะคะช่วยกันร่อนสองร่อนสิคะมันจะได้สวยๆนี่มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะขั้นตอนการร่อนแล้วก็การบดในการทำเกี่ยวกับปุ๋ยที่โครงการเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องได้ทั้งการต่อยอดเรื่องของขยะตรงนี้นะคะอินทรีย์แล้วก็เพิ่มมูลค่า
ครับ ครับผม
เรื่องทองเอาหางด้วยสวย
ให้กับคนในโครงการด้วยไปดูขั้นตอนกัน
ไปเลยครับทางนู้นเลยครับ
พี่เน่งคะนี่คือเรากำลังจะเตรียมทำอะไรคะ
ครับ เตรียม ทำอิฐตัวหนอน
อ๋ออิฐตัวหนอน
ใช่
ซึ่งต้องมีการผสมใช่ไหม
ใช่ผสมจากขยะต้องบอกว่าขยะ
เหรอ
ใช่จะมีขยะอยู่ในอิฐตัวหนอนเนี่ยประมาณ10
โอ้
ถึง 15%ครับ
น่าสนใจมากเดี๋ยวขอเบิกตัว
ครับผม พี่โบ
พี่โมคะ มาลุยเลยค่ะเรามีอะไรบ้างที่ต้องผสมอันนี้เทลงไปแล้วคืออะไรคะ
ก็จะมี เทลงไปแล้วคือปูนกับทรายครับ
ปูนกับทรายนะคะแล้วหลังจากนั้นคือที่โบเทจะเป็น
นี่แหละที่ว่าเป็นขยะเป็นพวกซองขนม พวกนี้ครับพวกซองน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อฮะ ค่ะ
อะไรที่มันขายไม่ได้เราจะมาผสมอยู่ในนี้หมดเลย
ประมาณ 15 ถึง 20% ที่ใส่ลงไป 10 ถึง 15 10 ถึง 15%
10 ถึง 15% ก็จะเขาให้ เขาผสมกัน
อืม
ตรงนี้เราจะจ้างคนเวลามีออเดอร์มาก้อนละ2 บาทนะ
อืม
มาตำตากตำตากคนแก่บางคนน่ะ200 ก้อนก็มี
จริงป่ะเนี่ย
จริง
200 ก้อนก็เท่ากับ 100
9 โมงเช้าถึงบ่าย 4เองนะ
ฮะทำไมทำเร็วจังเลย
ใช่เพราะมัน
แม่แม่พี่พี่
ใช่พอเป็นแล้วปุ๊บมันไวมาก
ไวเลยเหรอ ปลาร้านัวๆ ไม่ต้องชูนะอร่อยแน่นอน
เขินเขินเจอสาวๆไม่ได้แล้วเขิน
แล้วพี่โบไม่สัญญาณเลยนะคะเมื่อกี้สเปรดตรงหน้าเลย
เนี่ย ชั้นสุดท้ายเราจะใช้เกียงตบแบบนี้ พี่โบตอนเราตบให้เรานึกถึงใครนะ
คนที่เรารักค่ะ
เดี๋ยวต้องคลายล็อกก่อน
เราจะเล่นมายากลนะคะ5 4 3 2 1ทะดา อุ้ยอุ้ยตำเก่งเป๊ะเวอร์ โหพี่เน่งอุ้ยสวยมากคุณผู้ชม โหสุดยอด
ลองดู ลองดูไหมครับ
จริงเหรอต้องยังไงอะ
ถ้าเป็นผมอะผมจะตามแป๊บเดียวใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ
อ่ะครึ่งหนึ่ง
ถ้าขอบแน่นมันก็จะแข็งแรง
ให้นึกถึงหน้าใครนะ
ยิงเราตามไล่ไปหน้าเดียวเลยไม่ต้องย้อนกลับเลยครับ อันนี้ถ้าแน่นมากก็ไม่ได้นะ
เอ้า นี่ลงแรงเต็มที่เลย
พอเราตำแน่นมากปุ๊บเนี่ยชั้นต่อไปพอเราใส่ไปปุ๊บอะเหมือนมันไม่จับ
จริงเหรอ
พอเราแกะมาปุ๊บมันแยกชั้นเลย
โอ้ เอาละคุณผู้ชม
แค่นี้เรารู้แน่นพอแล้ว
เดี๋ยวหนูไปเทของพี่เหน่งนะคะ
โอเค ใส่ชั้นต่อไปได้เลยครับ นะครับ ไม่ต้องกระแทกวางไว้แบบนี้เลย ตรงนั้นเนี่ยอันนี้มันมีล็อกที่เรา ในตรงนั้น แม่เหล็กอยู่ไหน
อืม
นี่เนาะ สองมือยกขึ้นมาพร้อมกันนะอย่าให้มันเอียงซ้ายเอียงขวา นิ้วโป้งกดไว้ตลอดเลยจนกว่าบล็อกมันจะลอยหลุด <laughs> ยกเลยก็ได้ครับ แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นตรงๆ
เฮ้ย
ว้าว
สวยเหมือนหน้าตาเลยค่ะ ผลงานได้
ได้อยู่
ตราตรึง
เพราะว่าบางคน
ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะพี่เน่งนะ
ได้ครับ
โอเค
และนี่คือหนึ่งชุมชนนะคะที่เต็มไปด้วยคุณภาพกับบ้านเอื้ออาทรวังหว้าค่ะคุณผู้ชมบอกแล้วค่ะว่า EP ที่แล้วจัดเต็ม EP นี้จัดเต็มมากกว่าก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับเรื่องราวดีๆเริ่มที่บ้านของการเคหะแห่งชาติคุณผู้ชมคนไหนที่ติดตามดูอยู่นะแล้วก็อยากจะแนะนำมายังโครงการอื่นๆให้กับพวกเราได้ไปติดตามได้ไปดูแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็สามารถทักมาได้เลยค่ะที่แฟนเพจ Facebook หรืออาจจะเป็นช่องทางแพลตฟอร์มของทางการเคหะแห่งชาติก็คือ YouTube นะคะของการเคหะแห่งชาติ Channel ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแอมเวจิดาภาริธานและรายการเรื่องดีๆเริ่มที่บ้านต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
Higher than I've ever been before. Here within your heart, I think I know. I'm home.